สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องที่จะเปลี่ยนความรู้ที่ได้จากการอ่าน ให้กลายเป็นสิ่งที่อยู่กับเราไปตลอด ไม่ใช่แค่การอ่านผ่านๆแล้วก็ลืมนะครับ แต่คือการทำให้ความรู้นั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของเราจริง ๆ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เคยเป็นกันไหมครับ อ่านหนังสือจบเล่ม อ่านบทความดีๆ แต่พอผ่านไปแป๊บเดียว เอ๊ะ เนื้อหาสำคัญมันหายไปไหนหมด อาการแบบนี้มันน่าหงุดหงิดใจมากเลยเนอะ แต่ข่าวดีก็คือเรามีวิธีแก้ครับ และนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ประโยคนี้ชี้ให้เห็นแบบตรงๆเลยว่า การรับข้อมูลเข้ามาอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอ เราต้องมีกระบวนการนำมันออกมาใช้ หรือที่เรียกว่า output เพื่อสร้างความทรงจำที่แท้จริงขึ้นมา ก่อนจะไปดูว่าต้องทำยังไง เรามาทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานกันสักนิดนึงก่อนดีกว่า คือการสร้างความทรงจำเนี่ย มันไม่ใช่กระบวนการที่เราแค่นั่งเฉยๆ แล้วมันจะเกิดขึ้นเองนะครับ แต่เป็นอะไรที่เราต้องเข้าไปมีส่วนร่วมกับมันแบบเต็มๆเลย การเปรียบเทียบนี้เห็นภาพชัดเจนมากเลยนะครับ Input ก็คือการรับข้อมูลเข้ามาเฉยๆ นึกภาพตามนะครับ เหมือนเราเทน้ำลงในแก้วที่มันมีรูรั่ว แป๊บเดียวก็หายหมด แต่ Output เนี่ยสิครับ คือการเอาข้อมูลนั้นมาประมวลผล มาสร้างเป็นสิ่งใหม่ ซึ่งนี่แหละคือกุญแจสำคัญที่จะเปลี่ยนความจำระยะสั้นๆ ให้กลายเป็นความจำระยะยาวที่แข็งแกร่งสุดๆ เอาละครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นแค่ผู้รับ มาเป็นผู้สร้างสรรค์กันบ้าง ซึ่งเราจะเริ่มกันด้วย สอง ขั้นตอนแรกที่ทรงพลังมากๆ นั่นก็คือการเขียนและการพูดครับ และนี่คือแผนที่ทั้งหมดของเส้นทางที่เราจะไปด้วยกันในวันนี้ครับ มีทั้งหมด สี่ สเต็ปง่ายๆเลย เขียน พูด ทำ แล้วก็สอน ซึ่งจะนำเราจากการอ่านไปสู่การจดจำที่สมบูรณ์แบบ โอเค งั้นเรามาลุยกันทีละขั้นตอนเลยดีกว่าครับ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลย การเขียน คือการเขียนในที่นี้เนี่ยไม่ใช่แค่การจดโน้ตตามที่อ่านไปเรื่อยๆนะครับ แต่มันคือการที่เราสวมบทเป็นบรรณาธิการ จัดระเบียบความคิดที่มันอาจจะยังฟุ้งๆกระจัดกระจายอยู่ สรุปแก่นสำคัญที่ได้เรียนรู้ และก็เหมือนกับเป็นการตอกย้ำเนื้อหานั้นๆ ลงไปในสมองของเราอีกที แล้วคำถามคือจะเขียนอะไรดีล่ะ ลองดูไอเดียพวกนี้เป็นตัวอย่างก็ได้ครับ อาจจะเริ่มง่าย ๆ เลย สรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่เราค้นพบจากการอ่าน หรือจะลองเปลี่ยนสิ่งที่อ่านให้มันจับต้องได้มากขึ้น เป็นแผนการลงมือทำหรือ to do list ที่ชัดเจนไปเลยก็ได้ หรือแม้กระทั่งการเขียนรีวิวสั้นๆ ก็เป็นการบังคับให้เรากลั่นกรองความคิดออกมาได้ดีมากๆเลยนะ ลองคิดดูครับว่าวิธีไหนที่มันจะเหมาะกับเรื่องที่เราเพิ่งอ่านจบไป ไปกันต่อเลยครับที่ขั้นตอนที่ สอง นั่นก็คือการพูด พลังของการเปล่งเสียง เล่าสิ่งที่เราเพิ่งเรียนรู้ออกมาเนี่ยมันมหัศจรรย์กว่าที่คิดนะครับ เพราะมันเหมือนเป็นการทดสอบความเข้าใจของเราไปในตัวเลย คือถ้าเรายังอธิบายให้คนอื่นฟังแล้วเขางงๆ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่า เอ๊ะหรือว่าเราเองก็ยังไม่เข้าใจมันดีพอนะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยครับ แค่ลองเล่าเรื่องที่อ่านให้คนใกล้ตัวฟัง อาจจะเป็นเพื่อน ครอบครัว หรือว่าเพื่อนที่ทำงานก็ได้ การทำแบบนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการซ้อมใหญ่ในสมองเราเลยนะ มันบังคับให้เราต้องสังเคราะห์ข้อมูล เรียบเรียงมันออกมาให้เป็นระบบ แล้วก็สื่อสารออกมาให้เข้าใจง่ายที่สุด เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึง สอง ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ที่จะยกระดับการเรียนรู้ของเราไปอีกขั้นหนึ่งเลย นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ ที่ความรู้มันจะไม่ได้อยู่แค่ในหัวอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของทักษะและประสบการณ์เราจริง ๆ ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยครับ นั่นคือการลงมือทำเคยเป็นไหมครับ อ่านหนังสือ how to ดีๆ อ่านแล้วแบบโอ้โหไฟลุกเลย แต่สุดท้ายก็ไม่เคยได้ลองทำตามเลยสักครั้ง ความรู้ที่ไม่ได้ถูกนำไปใช้ มันก็ไม่ต่างอะไรกับของดีๆ ที่เราเก็บไว้ในลิ้นชักจนลืมไปเลย การนำสิ่งที่เรียนรู้ไปปฏิบัติจริงทันทีเนี่ย คือการสร้างประสบการณ์ และเปลี่ยนทฤษฎีในกระดาษให้กลายเป็นความจริงในชีวิตเรา ไม่ต้องรอเลยครับ อ่านเจอเทคนิคดีๆ คำแนะนำที่มีประโยชน์ ก็ลองเอาไปใช้เลยทันที นี่แหละครับคือสะพานที่จะเชื่อมระหว่างการรู้กับการทำได้ ซึ่งจะทำให้ความรู้นั้นน่ะ มันฝังลึกแล้วก็มีความหมายกับเราอย่างแท้จริง และแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอด เป็นขั้นสูงสุดของการสร้าง output เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการสอนครับ การที่เราจะสอนคนอื่นได้เนี่ย มันจำเป็นต้องมีความเข้าใจในระดับที่สูงที่สุด ลึกซึ้งที่สุด เหตุผลที่ว่าทำไมการสอนถึงเป็นเครื่องมือช่วยจำที่ดีที่สุด ก็เพราะว่าการจะสอนใครสักคนได้ เราต้องเข้าใจเรื่องนั้นแบบทะลุปรุโปร่งเลยใช่ไหมครับ ต้องจัดระเบียบข้อมูลให้เป็นขั้นเป็นตอน ต้องหาวิธีสื่อสารที่มันง่ายที่สุด ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้แหละครับ คือการตอกย้ำความรู้ลงไปในสมองของเราแบบแทบจะถาวรเลยทีเดียว และหลังจากที่เราผ่านกระบวนการทั้ง สี่ ขั้นตอนนี้มาแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้มันจะเป็นยังไงคำตอบก็คือ มันคือสิ่งที่เราเรียกว่า ความรู้ที่ติดหนึบนั่นเองครับ นี่แหละครับ เป้าหมายสูงสุดของการเรียนรู้ ความรู้ที่ติดหนึบ มันไม่ใช่แค่ข้อมูลที่เราจำได้ลางๆนะครับ แต่มันคือความรู้ที่ผ่านการย่อย ผ่านการใช้งานจริง จนกลายเป็นเหมือนอาวุธทางปัญญาที่พร้อมให้เราหยิบมาใช้แก้ปัญหา หรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ได้ทันทีที่เราต้องการ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ กระบวนการนี้มันไม่ใช่การทำแค่ครั้งเดียวแล้วก็จบนะครับ แต่มันคือวงจรที่หมุนไปเรื่อยๆ พอเราเปลี่ยนความรู้ชิ้นหนึ่งให้มันติดหนึบได้สำเร็จ เราก็จะพร้อมแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น ในการรับอินพุตหรือความรู้ชิ้นต่อไปเข้ามา คำถามสำคัญสุดท้ายจึงไม่ได้อยู่ที่ว่าเทคนิคนี้มันดีแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่า แล้วความรู้ชิ้นต่อไปล่ะครับ ที่เราจะลงมือทำให้มันกลายเป็นความรู้ที่ติดหนึบของเรา คือเรื่องอะไร